สำหรับคลิปนี้ใครที่กำลังมองหาลูกป้อนนกแก้วหรือนกรุ่นที่อยากจะเลี้ยง วันนี้ผมมีมาปล่อย 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ตัวนี้คือฝึก call back เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ในการบินยังบินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ยังบินแบบยังหลบหลีกอะไรไม่ได้นะครับ ก็เป็นวัยที่สามารถเลี้ยงปรับเปลี่ยนกับตัวผู้เลี้ยงได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไซส์นี้เลี้ยงน่าจะประมาณ 5-6 วันก็สามารถหัดแทะได้แล้วที่จริงแล้วเขาแทะอาหารไข่ได้แล้วนะกับมัลดีฟทุกคนดูมัลดีฟ มัลดีฟอยู่บนมือของเรานะครับ แล้วก็จะเป็นลูกป้อนด้วยในราคาถูกมากๆเลยนะทุกคน โอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาให้ทุกคนดูลูกนก 2 ตัว ที่จริงแล้วอันนี้ไม่ใช่ลูกนกนะอันนี้เป็นไซส์หัดแทะของกรีนชีคนะครับโอ้ทุกคนดูเดี๋ยวลงมาข้างล่างก่อนเลยมาไม่ลงมาห้ามอือใส่นะ ก็เจ้าลูกครึ่งนี้จะเป็น 1,000 บาท ส่วนเจ้า ฟอลโล่ถ้าใครอยากเลี้ยงนะตาแดงทุกคนไซส์นี้เป็นไซส์ขนพายอยู่ ก็น่ารักมากๆอยู่ที่ 1,500 บาท 2 ตัวนี้ ตัวผมเองอ่ะจะยกทั้งสองเลยเนี่ย ทุกคนน่ารักมากๆเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหม ตาสวยปีกสวยทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ ตาจะงอยปากเท้าโอ้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกไม่เอา ก็อยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ 2 ตัวนี้ไม่แยกนะ ไม่แยกเลยนะครับโอ้ทุกคนดูเนี่ยเขาจะตกแล้วเดี๋ยวพี่เอามาให้ทุกคนดูค่อนข้างที่จะไม่อยู่นิ่งนะ เพราะว่าวัยนี้เขาจะอยากกินอาหารมากตัวผมเองก็ป้อนแล้วก็มาอัปเดตทุกคนดูที่ตอนแรกก็ว่าจะเลี้ยงทำไซส์ไว้ทำคลิปทุกคนดูหน้าผากเขาเป็นสีแดงเลยนะเห็นไหมที่แรกว่าจะเอาไว้ทำคลิปแล้วก็เลี้ยงไซส์ไว้แต่ตัวนี้ตัวผมเองก็ที่จริงไม่ได้กลับอีสานแต่ว่าเราจะไปอุดรก่อน แล้วก็กลับมาสมุทรปราการสมุทรปราการลงไปที่สุราษฎร์ตรัง แล้วก็นครศรีธรรมราชพังงาทางนั้นคือ มันไปกลับของอุดรก็ประมาณเกือบ1,000 โลแล้ว ไปลงใต้อีกก็ประมาณ1,000 กว่าโล ซึ่งระยะห่างแค่ 3 วันเอง ก็เลยเกือบ 2,000 โลตัวผมเองถ้าเอาลูกป้อนไปไซส์นี้ก็คือเขาอาจจะ ป้อนอะไรไม่ได้ในการพักรถหรือในการอะไรนะครับ ทุกคนทางนี้ก็ถ้าใครอยากจะรับทักมาได้เลยนะครับ น่ารักมากๆเจ้าตัวนี้เป็นลูกครึ่งของกรีนชีค crimson สวยมากๆเลยทุกคนดูปีกเขาโอ้ ใจเย็นใจเย็นไม่เจ็บไม่เจ็บโอเคเดี๋ยวเขาน่าจะหวงปีกเขาอยู่นะครับเนี่ยทุกคนเห็นปีกเขาไหม อันนี้ก็อยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ ก็ถ้าใครสนใจไซส์นี้พี่ก็ฝึก call back ให้แล้วเป็นประมาณนี้ ในการเรียกในการอะไรเชื่องกับตัวผู้เลี้ยงก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาได้ง่าย ๆเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมน่ารักไหมเนี่ยปีกเขาจะเป็นประมาณนี้ ตัวตาจะงอยปากครบนะครับ เท้าครบทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลย ทุกคนดูโอเคโอเคใจเย็นอันนี้คือเลี้ยงเชื่องเลี้ยงประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ก็บินได้เก่งแล้วทุกคน แต่ทุกคนต้องไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเองนะ อันนี้จะเสียงดังหน่อยเพราะส่วนตัวแล้วก็เขาจะกินอาหารลูกป้อนเดี๋ยวขอให้อุณหภูมิอาหารลูกป้อนโอเคก่อนเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะเพราะว่าตอนนี้เขา ร้องเสียงดังมากๆเลยนะครับไซส์นี้ก็ยังป้อนอยู่3เวลานะครับกินประมาณ 7-8 ml เลยนะโอเคเดี๋ยวไปให้อาหารอุ่นก่อนเราจะป้อนเขานะครับเดี๋ยวเขาจะสงบลงโอเคครับทุกคนอันนี้เราก็จะมาป้อนเจ้าตัวเล็กแล้วนะอุณหภูมิอาหารค่อนข้างโอเคแล้วในการป้อนพวกนี้ยังไงเขาก็กินอยู่แล้วเพราะเขายังเป็นนกเด็กอยู่สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ง่ายกว่านกที่โตแล้วอันนี้คือเขาหิวมากๆนะหิวจนสติหลุดได้เลยนะทุกคนเห็นไหม แต่เราต้องค่อยๆป้อนนะครับใจเย็นๆเราไม่ได้วู่วามเพราะว่าถ้าเราป้อน ฉีดแรงๆอ่ะสำลักได้นะครับเนี่ยคือเหตุผลที่เลี้ยงลูกป้อนแบบสบายๆต้องใจเย็นๆแล้วก็ในการป้อนจะเป็น ทุกคนต้องจับหัวเขาไว้แบบนี้เดี๋ยวเขาจะโชกแรงแล้วก็ถ้าทุกคนอยากใช้สายก็คือฉูดครั้งเดียวก็คือเสียบแต่ของผมเป็นไซลิงง่ายเพื่อที่ผู้ปกครองต่อไปจะป้อนเขาง่ายดังที่ทุกคนเห็นที่จับหัวไว้จะไม่ให้เขาโชคว่าวัยนี้ถ้าเขาได้โชคได้สติหลุดไปในการกินอาหารน่ะเขาจะสำลักได้เราดูกันเลยนะครับมา โอเคครับ โอเค เป็นดั่งที่ทุกคนเห็นนี้เราไม่ได้จับแรงเราจะค่อยๆจับเขานะครับเขากินประมาณ 5-6 6-7 ที่จริงแล้ว8 ml ยังได้เลยเจ้าตัวเล็กทุกคนต้องจับไว้แบบนี้จับไว้แบบนี้แล้วก็โชกเพื่อที่จะไม่หัวเขาโยกไปด้านซ้ายด้านขวานะครับแต่ตรงอย่างเดียวคือเขาจะโชกขึ้นโชกลงแบบนี้ทุกคนดูนะ นี่ไงเห็นไหมจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเลี้ยงประมาณสักอาทิตย์ถึง2อาทิตย์ขนเขาก็จะขึ้นเต็มปีกแล้วแต่ก็ยังมีขนหนามอยู่นะครับเป็นประมาณนี้เลยตัวนี้อยู่ที่ 1,500 บาทเขาเป็นสาย follow นะครับตาแดงสวยมากๆเลยสีเขาจะออกเป็นสีจางๆหน่อยแล้วก็ในโทนของสีเหลืองครีมนะครับแต่หัวเขาอ่ะจะสวยอ่ะโอเคครับมา โอเค โอเคอันนี้ไปแล้วนะครับ3 ml เดี๋ยวผมจะป้อนให้ถึง 7-8 ก็ได้อันนี้ ml ที่ 4 นะ โอเค โอเคใจเย็นเห็นไหมทุกคนเขาทั้งร้องทั้งกินน่ะเดี๋ยวเขาจะสำลักเอามาโอเคผ้าจะตกแล้วเดี๋ยวขอขยับมาหน่อยมาโอเคครับ โอเคใจเย็น โอเค ไปแล้ว4 ml มา ml ที่ 5 มา โอเคครับ โอเค ใจเย็นๆใจเย็นๆมา โอเค ml ที่ 5 ไปแล้ว ml ที่ 6 เลยนะครับที่จริงแล้วถ้าเป็นนกที่โตขึ้นมาหน่อยเขารู้ว่ามีอาหารลูกป้อนในกระเพาะภาคอาหารของเขาอ่ะเขาจะเดินหนีเลยนะครับทุกคนดูมาลดีฟนี่ส่วนจิ้งจกมายืนอยู่ตรงนี้นะแต่เอาขึ้นมาไม่ได้ เพราะเราต้องป้อนทีละตัวตรงนี้มันแคบนะครับมา โอเค6แล้วขอเช็ดปากหน่อย ไซส์นี้ต้องทำความสะอาดเลยนะครับป้อนเสร็จคือทำความสะอาดไปเลย เพราะเดี๋ยว อันนี้จะแห้งไปติดขนเขานะครับทำให้ลูกนกของเราติดเชื้อได้ โอเคครับเก่งมากโอเคโอเคโอเค 6ไป7แล้วมา ml สุดท้ายนะทุกคนดูตรงนี้เขาตุงแล้วนะครับมา ml สุดท้ายครับมาโอเคเก่งมากๆไหนโอเคมานิดหน่อย โอเคครับเก่งแล้ว อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับเอาเข้าตะกร้าแล้วให้เขานอนได้เลยใบนี้ทุกคนเห็นไหม ดูน่ารักไหม ส่วนวัยนี้ก็กินไม่เยอะโอ้โหใจเย็นๆมา ส่วนวัยนี้กินไม่เยอะเขากินประมาณ 3-4 เขาก็จะเดินหนีเราแล้วแล้วก็ในส่วนของการขอการอะไรปล่อยข้างนอกได้นะครับแต่ก็ปรับเปลี่ยนเขานะตัวผมเองปล่อย2ตัวอยู่นี่อยู่ที่ 2,500 บาทนะครับมาไม่ตกหรอกไม่ตกหรอกมาทุกคนเห็นไหมน่ารักไหมทุกคนดูโอ้กัดน้องไม่ได้ไม่เอาโอเคงั้นอยู่ข้างล่างก่อนเนี่ยเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนี้แล้วก็เก็บเขาใส่ไว้ในตะกร้าเลยนะครับแล้วใช้ผ้าคลุมได้เลยโอ้มาก่อนเข้าตะกร้าทุกคนดูทุกคนดูสวยไหม ทุกคนดูกระเพาะพักอาหารของเขาทุกคนดูตาจะงอยปากและ หัวเขา สีเขาสวยมากๆเลยครับอันนี้เป็น fallow นะครับพวกนี้จะเป็นตาแดงสีเขาจะเป็นโทนของเขียวอ่อนโอ้เดี๋ยวตกสีเขาจะเป็นโทนเขียวอ่อนออกสี เทาๆหน่อยตรงนี้เขาจะเป็นสีแดงแก้มแดงแล้วก็ตัวเขาเป็นสีเขียวหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บเขาใส่ในตะกร้าก่อนนะครับ ลูกป้อนนี้กินเสร็จเขาจะนอนนะเนี่ยแต่อันนี้คือดื้อมากเลยทุกคนดูยังอันนี้ทุกคนดู ยังโชคอยู่เลยเสียงดังด้วย <laughs> อ่ะโอเคมา โอเค มา โอเค นี่นะครับทุกคนใส่ไว้ในก้าแบบนี้แล้วก็ปิดไว้อ้าวเราจะไม่ปากออกโอเคปิดไว้แบบนี้แล้วก็ใช้ผ้าคลุมได้เลยแต่ตัวผมเองยังไม่ได้ให้เขานี้นะจะป้อนเจ้านี้ทุกคนดูโอ้ใจเย็นมากินข้าวกัน ไหนใจลิ้นอยู่ไหนแล้ว นะตัวนี้ต้องประคบประหงมหน่อยเดี๋ยวเขาจะบินไปมากินข้าวกันมา โอ้เอาหกหมดแล้วดูโดนตาแล้วนะ โอ้ยทำไมกินแบบนี้มา โอเคครับเก่งมากๆเลย อันนี้ก็ยังจับนะครับถ้าไม่จับก็คือเตลิดเลย <laughs> โอเคครับ คืนเร็ว โอเค มาเราต้องปล่อยมัลดีฟมากินด้วยกันเลยได้ไหมเนี่ย โอเค เช็ดปากหน่อยเร็วมาโอเคอันนี้ไป2แล้วนะครับมา3มา เร็วมา โอเคมา3เร็ว บังคับกินเลยไหมเนี่ย บังคับกินเลยโอเค นกขี้ดื้อขี้มึนมา โอเคไหนเดี๋ยวขอเช็ดที่ตาออกก่อนเลย มันโดนตาเนี่ย ทุกคนดู ตัวนี้น่ารักมากๆเลยเจ้ามอมแมมนะครับอันนี้ชื่อมอมแมมอันนั้นน่าชื่อโวยวาย มา โอเค เก่งมากๆเลยมา โอเค กินประมาณนี้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนดูโอเคมา โอ้โหใจเย็นๆมา ทุกคนเห็นไหม เป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ฝึกไปแล้วพาออกข้างนอกแล้ว แล้วก็ในการ call back เขาก็ทำได้ดีมากๆเลย แต่ทางนี้เราโอ้โหทุกคนดู ไปไหนไม่เอากระโดดบินไปนู่นแล้วทุกคนเนี่ยทุกคนเป็นน้อน น่ารักมากๆเลยเดี๋ยวปล่อยมัลดีฟออกมากินด้วยนะครับ ทุกคนเป็นดั่งที่ทุกคนเห็นนี้จะได้2ตัวไปไซส์นี้เลี้ยงไปก็ให้ฝึกเจ้าตัวเล็กได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไป ทำอะไรเขามากมายมากินข้าวกันเห็นไหม มัลดีฟเขาจะกินเองแบบนี้เลยนะครับโอเคใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมแปะ ID Line ไว้ด้านล่างให้นะครับเดี๋ยวผมรับประกันให้เรื่องสุขภาพแต่ถ้าลูกป้อนสำลักอาหารหรือในส่วนของการที่แบบ ไม่ผู้รับไปแล้วไม่ได้ดูแลโดนแมวโดนหมาโดนอะไรกัดโดนสัตว์มีพิษกัดต่อยตัวผมไม่ได้รับผิดชอบให้นะครับ แต่ถ้าเป็นการอะไรที่เกี่ยวกับเชื้อหรือในส่วนของเลี้ยงแล้วตายภายใน1อาทิตย์ผมรับผิดชอบให้นะครับแต่ทั้งนี้เอาไปแล้วทุกคนต้องรู้นะว่านกเป็นนิสัยยังไงมาจากไหนสายพันธุ์อะไรสีอะไรแล้วก็การดูแลเป็นอย่างไรนะครับไม่ใช่ว่าไปปล่อยเขาอยู่ด้านนอกโดนลมโดนฝนนี้เขา ป่วยได้เลยนะเหมือนผมเลี้ยงในบ้านแบบนี้ จะเปิดแค่หน้าต่างให้เขาได้เล่นแล้วก็ไปปล่อยข้างนอกอย่างเช่นมัลดีฟนี้ก็ปล่อยข้างนอกได้นะครับแต่มัลดีฟอ่ะเขาจะขี้ดื้อขี้มึนหน่อยทุกคนดู <coughs> ทุกคนน่ารักมากเลยโอเควันนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูเป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่า ตัวผมเองอ่ะจะไปดูลูกป้อนให้กับคนที่เขาให้ผมเลี้ยงไว้ให้นะครับทุกคนแล้วก็เป็นเจ้าตัวเล็กไปแล้วนะทุกคนมันเจ้ามากเลย2ตัวนี้ดื้อสุดๆเลย <laughs> โอ้ทุกคนดูดื้อมากๆเลยไปอยู่กับมอลดีฟไปโอเคทุกคนบ๊ายบายไปละเด้อ